วันนี้มาดูบ้านนะคะ
มีหลายหินเลยอ่ะ
อาจองเลยค่ะจะเอาก้อนไหน
อุ๊ย กุหลาบหิน
อืมชอบจังวันนี้เราจะขายกาแฟที่นี่นะ
เปิดร้านขายชาไข่มุก
ใช่ไข่มุกอย่างเดียว
เป็นจะยุงเยอะไหม
เยอะ ที่นั่งแกเยอะเนาะ
ต้องปลูกตะไคร้นะ
อยู่กันสองคนเอง
แสดงว่าเลี้ยงแมวมาเลี้ยงหมา
อ่า วันนี้มาดูสตูกัล ที่นี่เขาปล่อยขายนะคะ เบอร์สิบหก เราจะมาดูว่าชอบไหม พื้นที่กว้างขวาง อยู่ใกล้เมืองวีวาร่า อันนี้ด้านข้าง ข้างหลัง โอ๊ย มีของเด็กเล่นนะคะ
Men det är en mysig gård.
อืม
อันนี้ก็ทำเป็นห้องเอ่อ อะไรดีห้องครัวใหญ่
เออครัวนอก
อืมเสียดายนะเขาไม่ให้ทำธุรกิจเนาะ
ครัวไทย
เปิดเป็นร้านขนมเค้กได้ไหม
ลุงวุฒิไทยคิทเช่น
อืม ต้องเป็นฟู้ดทรัค อันนี้ก็จะเอาเห็ดมาปลูกนะคะเนี่ย ปลูกไว้เลย
ลุงวุฒิไทยคิทเช่น
น่าอยู่เชียว ยุงเยอะนะ
เปิดได้
กัดแล้ว สวยดีค่ะ สวยดี สวยเลย
แต่
ยุงเยอะ สวยดีไม่มีปัญหา ก้อนหินก้อนนี้ชอบ
ชอบทุกก้อนเลย
ขึ้นไปงอยไหม
อันนี้คืออะไรห้อง
บ้านเมียน้อยอันนั้นบ้านเมียหลวง
ห้องอบเหรอซาวน่า
ให้มินลีลาสุสกับบู
อุ้ยน่ารัก แต่แก่น้องรู้
น้องรู้ได้ไง
อันนี้ด้วย อันนี้ก็บ้านเหรอ
อันนี้ซุป อันนี้ซุปไอ้บัส
บัสตู
ตู้
ตู้
ทุกอย่างที่พี่อยากได้มันมีหมดแล้วไง
อบไอน้ำ
บ้านเมียน้อยบ้านเมียหลวงแล้วก็บัสตู้
เอ๋น้องไม่ใช่คนไทย น่ารักมากๆเลยค่ะ ภายในก็น่ารัก กว้างขวาง